ต่อจากรูปที่แล้วนะครับ ตะลี ตะลี สวนไปเลย กินนะครับ แบ่งๆกันนะครับแล้วขาวก็กิน ไม่ได้กินแบบธรรมดานะ กินแบบบังคับดำเนี่ย ปึ้ง กิน มากินขาวกลุ่มนี้นะครับ กระโดดเพื่อมากิน <coughs> ขาวโจมตี เชื่อม โจมตีอีก ขู่ปิดล้อมจับกินหนี เม็ดนี้เดินเพื่อแบบว่าถ้าขาถ้าดำเส้นนี้ไม่หนีเนี่ย จะโดนเม็ดนี้จับกินได้นะ มันจะแบบ ถูกไล่มาล้อมกินได้นะครับ หนี เอ หนีแบบมีชั้นเชิงเอ อ่ะอันนี้ไปทดลองเอาเองว่ามัน เดินทำไมทำไมขาวตัดไม่ได้ครับ